รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์มาแล้วนะคะ มาพร้อมสาระธรรมหลากหลายที่จะทำให้ทุกท่านรับมือกับความทุกข์ได้อย่างมีสติค่ะ
เช้าวันหยุดแบบนี้เรามีสารธรรมที่ใครๆก็ชอบมาฝากกัน โดยพระอาจารย์มานพอุปสโม แห่งศูนย์ปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษาราชนครินทร์ เราไปติดตามกันเลยนะคะ ในช่วงนี้ธรรมาภิรมย์ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
ความสุขนี่ อยู่ที่ไหนความสุข ความสุข ของคนเรา เกิดขึ้นที่ใจ สุข ก็ สุขที่ใจ แล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งที่ตรงกันข้ามกับความสุขก็คือทุกข์ ทุกข์จะเกิดทุกข์ก็เกิดขึ้นที่ใจ สุขทุกข์เกิดที่ใจ คราวนี้จะให้ <coughs> ใจ เป็นสุข แล้วก็สุขทุกวัน เรา จะทำอย่างไร ใจของเราจึง จะมี ความสุข เบื้องต้นเนี่ยเราต้อง มา รู้จักใจนะ มาทำความเข้าใจในเรื่องของใจ ใจของคนเรา มีหน้าที่ รู้สึก นึกคิด สิ่งเดียวกันหมดนะรู้สึก ก็ได้ นึกก็ได้ คิดก็ได้ หรือใช้คำว่ารู้ก็ได้ คือหน้าที่ของใจ ใจทำหน้าที่รู้ รับรู้ รู้เรื่อง รู้สิ่งต่างๆในการรับรู้รู้เรื่องรู้สิ่งต่างๆของใจ ใจก็จะไปรับรู้เอาเรื่อง หลายๆเรื่อง ไปรับรู้เอาเรื่องหลายๆเรื่องมาแล้ว ไอ้เรื่องที่ใจไปรับรู้เนี่ย เราไม่สามารถที่จะบังคับใจได้ ว่าใจต้องไปรู้แต่เรื่องที่ ดีๆ ไอ้เรื่องร้ายๆใจอย่าไปรับรู้ ตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถจะ บังคับใจของตัวเราได้ เพราะว่าใจของเรานั้นมีหน้าที่ รับรู้ คราวนี้สุขเป็นสุขอย่างไร เมื่อใจรับรู้ แล้วก็เป็นทุกข์ เป็นทุกข์อย่างไรเมื่อใจรับรู้เนี่ย ในการที่จะทำให้สุขทุกวันเนี่ย จะต้องเข้าใจตรงนี้ จะต้องเข้าใจว่า รับรู้อย่างไร แล้วใจไม่เป็นทุกข์ เมื่อใจไม่เป็นทุกข์ใจก็ต้องสุขนะ แล้วเราก็ต้องมาเรียนวิธี รับรู้ คือ เมื่อรับรู้แล้วเนี่ย เราจะทำอย่างไร เพราะว่า ไอ้เรื่องที่ใจรับรู้เนี่ยเราเลือกไม่ได้ไง ปกติใจไป รับรู้เรื่องดีๆมา ใจของเราก็จะ เกิดปีติเกิดชื่นชมเกิดยินดี เกิดความสบายใจมีความสุข ถ้าไปรับรู้เรื่องร้ายๆจิตใจก็เศร้าหมอง จิตใจหม่นหมอง จิตใจไม่ผ่องใส จิตใจ ของเราไม่สดชื่นไม่สบายใจก็เป็นทุกข์ มันเกี่ยวกับเรื่องที่ใจไปรับรู้ ว่าไปรู้ ในเรื่องดีๆหรือไปรู้ในเรื่องที่ เลวร้าย ไอ้เรื่องสองเรื่องนั้นสิ่งสองสิ่งนั้นเนี่ย เราบังคับบัญชาไม่ได้ ชีวิตของคนเราจึง มีทั้งสุขและทุกข์ คละเคล้ากันไป บางคราวก็สุข บางครั้งก็ทุกข์ เป็นอยู่อย่างนี้ อยู่ตลอดไป ไม่มีใครที่จะมีความสุข อย่างเดียว แล้วก็ไม่มีใครที่จะ มี ความทุกข์ อย่างเดียว ก็จะต้องสุขบ้างทุกข์บ้าง เป็นไปโดยธรรมชาติ แต่ว่า เรา ต้องการที่จะให้สุขทุกวัน เราจะทำอย่างไร จึงจะ สุขทุกวัน ตรงนี้ มี วิธีอย่างไร มีวิธีบ้างไหม ในการที่จะทำให้ใจของเรานั้นเป็นสุข ในทางธรรม ในทาง พุทธศาสนาเนี่ย มีอยู่นะ ในการที่จะทำให้ใจของเรา เป็นสุข คราวนี้อยากจะพูดอีกคำหนึ่งนะ คือ ใจไม่เป็นทุกข์นะ สุข กับไม่เป็นทุกข์เนี่ย ทุกท่านจะเลือกเอาสิ่งใด เอาสุข หรือเอาไม่เป็นทุกข์ ถ้า เอาสุข อาจจะเป็นทุกข์ได้นะ แต่ถ้า ไม่เป็นทุกข์ ไม่สุขก็ไม่เป็นไร ท่านว่าแบบนี้ไหม คือ เราเอาไม่เป็นทุกข์ดีไหม ในทางธรรมเนี่ยมีวิธี ที่จะทำให้ ใจไม่เป็นทุกข์ อันนี้วิธีมีอยู่ เวลา สุขเกิดทุกข์เกิด เกิดขึ้นที่ใจของเรา ใจทำหน้าที่รับรู้ รู้เรื่องต่างๆ แล้วก็รู้ สารพัดรู้ เรื่องที่รู้ก็สารพัดเรื่อง รู้มากมายเรื่องมากมาย พอใจรับรู้แล้วใจก็คิดถึง มันมีใจรับรู้ กับใจคิดถึงใจของคนเราเนี่ย ที่เรารู้จักกันรู้จักในคำว่าใจ เอามาแยกเป็นสองนะใจทำหน้าที่รับรู้ พอรับรู้แล้ว มีใจอีกใจหนึ่งเกิดขึ้นมาคือใจคิดถึง ไอ้ตัวใจคิดถึงตัวนี้นี่แหละ เป็น ใจที่สำคัญมาก ถ้า คิดถึง ถูก คิดถึง เป็น จะทำให้ใจที่ คิดถึงนั้นไม่เป็นทุกข์ แต่ถ้าคิดถึงไม่ถูกคิดถึงไม่เป็น ใจ เป็นทุกข์ได้นะใจจะเป็นทุกข์สุขทุกข์อยู่ที่ตรงนี้นี่เองนะ จริงๆแล้วสุขทุกข์ไม่ได้อยู่ที่ใจรับรู้ แต่สุขกับทุกข์อยู่ที่ใจคิดถึงตัวนี้ ไอ้ตัวใจที่คิดถึงเนี่ยภาษาธรรมะท่านใช้คำว่าดำริ ท่านใช้คำว่าดำริ แล้วก็ตัวดำริเนี่ยมีอยู่สองดำริ ดำริถูก แล้วก็ ดำริ ผิด ดำริถูก ก็คือ รู้ถูก คิดถึงถูก ดำริผิด คิดผิด รู้ผิดเนี่ย ถ้ารู้ถูก ก็จะ ทำให้เกิดสุขถ้ารู้ผิด จะทำให้จิตเราเป็นทุกข์ รู้อย่างไรอ่ะ จะเป็นการรู้ถูก แล้วก็ รู้อย่างไรที่เรียกว่ารู้ผิด หรือดำริอย่างไรอ่ะ ดำริเนี่ยภาษาธรรมะท่านใช้คำว่าสังกัปปะนะ สังกัปปะมีอยู่สองสัมมาสังกัปปะ แล้วก็มิจฉาสังกัปปะ สัมมาสังกัปปะก็คือ ดำริ ถูก มิจฉาสังกัปปะดำริผิด ถูกกับผิดเนี่ยเอาอะไรมาเป็นเครื่องวัด ว่า อย่างไหนถูกอย่างไหนผิด ถูกผิดเนี่ยเราเอาจิต ที่เรารับรู้ เอามาเป็นเครื่องวัด ท่านทั้งหลายต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่าใจของคนเราเนี่ย ทำหน้าที่รับรู้ แล้วก็ สิ่งที่ใจรับรู้เนี่ยก็คือเรื่องต่างๆภาษาธรรมะท่านใช้คำว่าอารมณ์ รู้อารมณ์ ก็คือรู้เรื่องนะ จิตของเราทำหน้าที่รับรู้เรื่อง เกิดขึ้นได้หกทาง รับรู้เรื่อง เกิดขึ้นทางตา รับรู้เรื่อง เกิดขึ้นทางหู รับรู้เรื่องเกิดขึ้นทางจมูก รับรู้เรื่องเกิดขึ้นทางลิ้น รับรู้เรื่องเกิดขึ้นทางร่างกาย แล้วก็รับรู้เรื่องทางใจโดยตรง แล้วก็ ไม่มีการรับรู้เรื่องทางอื่นอีกแล้ว ท่านทั้งหลายลองพิจารณาดูว่าเป็นจริงไหม ว่าใน ชีวิตประจำวันของเรารับรู้เรื่อง อย่างนี้หรือเปล่า เมื่อตามองดู ใจก็รับรู้เรื่อง เมื่อมีเสียงดังมากระทบหู ใจก็รับรู้เรื่อง เมื่อมี กลิ่นมากระทบจมูก ใจก็รับรู้เรื่อง เมื่อลิ้มรส รสกระทบลิ้น ใจก็รับรู้ รู้รส ก็คือรู้เรื่องนะ เมื่อ มีการ สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง ใจก็รับรู้ เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง เราเรียกว่ารับรู้เรื่อง ใจที่รับรู้รูปรู้เสียงรู้กลิ่นรู้รส รู้เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง ภาษาธรรมะท่านใช้คำว่า โผฏฐัพพะ เหล่านี้คือเรื่อง ที่ใจรับรู้นะ แล้วก็ยังมีอีกใจหนึ่ง ใจรู้เองทางใจโดยตรง ใจคิดถึงโดยตรงเลยคิดถึงเรื่อง โดยไม่ต้องผ่านตาผ่านหูผ่านจมูกผ่านลิ้น ผ่านร่างกาย ใจรับรู้เรื่องโดยตรง นี่คือใจรับรู้ทางใจ นี่คือ หน้าที่ของใจ ทำหน้าที่รับรู้แล้วก็รู้เรื่องต่างๆ ธรรมชาติของใจเนี่ย เมื่อใจได้รับรู้เรื่องทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย หรือรับรู้ทางใจโดยตรงแล้ว จะมีใจอีกชนิดหนึ่ง เกิดขึ้นตามมา ก็คือ ใจคิดถึง ไอ้ตัวใจคิดถึงตัวนี้คือใจดำริ ใจคิดถึงตัวนี้คือใจที่สำคัญ เราจะทำให้สุขทั้งวัน หรือ ทุกข์เกิดก็อยู่ตรงนี้ ไอ้ตรงใจคิดถึงตรงนี้ ใจคิดถึงใจดำริเนี่ย ถ้าใจคิดถึงถูกดำริถูก ใจจะมีความสุขใจไม่เป็นทุกข์ ถ้าดำริ ผิด หรือคิดถึงผิดเนี่ย นี่จะทำให้ใจเป็นทุกข์ มันอยู่ที่นี่นะ ทุกท่าน จะสุขทุกวันได้ต้องเข้าใจตรงนี้ ถ้าท่านเข้าใจตรงนี้แล้วท่านสามารถที่จะ ทำให้ใจของท่านไม่เป็นทุกข์ แล้วก็สุขทุกวันเลย ดำริถูกเนี่ยดำริอย่างไรคิดถึงถูกคิดถึงอย่างไร ทางตารับรู้ อะไรมา รู้สึกทางตาเนี่ยไปรับรู้อะไรมา ก็คือรับรู้รูป ทางหูรู้สึกทางหูไปรู้อะไรมา รู้เสียง ทางจมูก ความรู้สึกทางจมูกไปรับรู้อะไรมารับรู้กลิ่น ทางลิ้นไปรับรู้อะไรมารับรู้รส ทางร่างกายไปรับรู้อะไรมารับรู้ความเย็นความร้อนความอ่อนความแข็งความหย่อนความตึง แล้วก็ทางใจ ทางใจเนี่ยพิเศษรับรู้ได้ทุกเรื่อง รับรู้ทางใจโดยตรงเนี่ยไม่ต้องผ่านตาหูจมูกลิ้นกาย รับรู้รูปก็ได้เสียงก็ได้กลิ่นก็ได้ รสก็ได้ โผฏฐัพพารมณ์ก็ได้ รับรู้ทุกเรื่องไปเลย ใจรับรู้ทางหนึ่งทางใดรับรู้เรื่องหนึ่งเรื่องใดมา จบลง ทางใจรู้สึกทางใจหรือใจคิดถึงเขาก็เกิดต่อ ไอ้ตัวรู้สึกทางใจไอ้ตัวคิดถึงทางใจตัวนี้ ความหมายของคำว่ารู้ถูกก็คือรู้ตรงกัน รู้สึกทางตารับรู้อะไรมารู้สึกทางใจที่คิดถึงรู้ต่อรู้สิ่งนั้นสิ่งเดียวกันเรียกว่ารู้ถูก รู้สึกทางหูรับรู้อะไรมา รู้สึกทางใจเกิดต่อ รับรู้เสียงนั้น ถูกตัวเสียงนั้นเรียกว่ารู้ถูก รับรู้ทาง จมูกทางลิ้นทางกาย รับรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดมา รู้สึกทางใจก็รู้ถูกรู้ตรงกัน ไปรู้ตรงกันกับความรู้สึกทางตารู้ตรงกันกับความรู้สึกทางหู รู้สิ่งเดียวกันกับความรู้สึกทาง จมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ถ้า ทางใจที่เกิดต่อ หรือดำริ ถึงต่อ ไปดำริในสิ่งเดียวกันที่ความรู้สึกทางตาหูจมูกลิ้นกายเขารู้มา อย่างนี้เราเรียกว่าดำริถูก เรียกว่ารู้ถูก ถ้า ดำริอย่างนี้รู้อย่างนี้ ใจที่ดำริถึงใจที่คิดถึงเนี่ยจะไม่มีโอกาสเป็นทุกข์ แต่ที่เป็นทุกข์ รู้สึกทางตารู้เรื่องหนึ่ง รู้สึกทางใจเกิดต่อ ไปคิดถึงอีกเรื่องหนึ่ง รู้สึกทางหูรู้สิ่งหนึ่ง รู้สึกทางใจไปคิดถึงอีกสิ่งหนึ่ง รู้สึกทางลิ้นทางจมูกทางกายรู้อีกสิ่งหนึ่งทางใจไปรู้อีกสิ่งหนึ่งอย่างนี้เราเรียกว่ารู้ผิด ถ้ารู้ผิด จิตมีปัญหา จิต จะนำเอาเรื่องที่คิดถึง ผิดผิด รู้ผิดผิด มาคิดถึงแล้วมาคิดถึงอีกมาปรุงแต่งแล้วมาปรุงแต่งอีกปรุงแต่งแล้วบางครั้งก็ชื่นชมยินดี ปรุงแต่งแล้วบางครั้งก็ขัดเคืองใจ ก็คือปรุงแต่งแล้ว บางครั้งก็เกิดความสบายใจบ้าง บางครั้งก็กังวลใจทุกข์ใจบ้าง แต่ส่วนมากจะกังวลใจทุกข์ใจ แต่สุขใจเนี่ยมีน้อย คือไม่แน่นอนนะดำริผิด คิดถึงผิดเนี่ย ไม่มีอะไรเป็นเครื่องรับประกันใจว่าจะ เป็นสุข แต่ถ้าดำริถูก คิดถึงถูกเนี่ย สุขแน่นอน แล้วก็สุขทุกวัน แล้วก็ สุขทุกนาทีทุกวินาทีนะ เอากันเป็นวินาทีไปเลยนะ แต่ต้องดำริถูกนะ คือถ้าเราดำริถูกเนี่ย ไม่ทุกข์แน่นอนเอาอย่างนี้ดีกว่านะ เพราะว่า ไอ้ไม่ทุกข์เนี่ยมันเหนือสุข คนเราไม่ทุกข์เพียงอย่างเดียวก็พอนะไม่ต้องเอาอะไรอีกแล้ว ถ้าเราไม่ทุกข์เนี่ยเพียงอย่างเดียวพอ ที่เราต้องการความสุขมันเพื่ออะไรอ่ะ เพราะมันยังเป็นทุกข์อยู่ จิตมันก็เลยดิ้นตะเกียกตะกาย ฝ่ายฟ้า หาความสุข แต่คนเราเมื่อไม่ทุกข์มันก็ไม่ต้องเอาอะไรแล้ว ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องเอาอะไรแล้ว ทำไมดำริถูกแล้วไม่เป็นทุกข์ ที่ดำริถูกแล้วไม่เป็นทุกข์เนี่ย เพราะเมื่อดำริถูกแล้ว ทำให้ปัญญาเกิด ทำให้รอบรู้เกิด ทำให้ปล่อยวางเกิด ทำให้วางเฉยเกิด จิตของคนเรา ถ้ารอบรู้ แล้วปล่อยวางวางเฉยได้ ไม่มีโอกาสเป็นทุกข์เลยจะไม่ทุกข์เลย
พรุ่งนี้เราจะมาเติมเต็มความสุขจากพระอาจารย์กันต่ออีกหนึ่งวันนะคะ เพราะตอนนี้เราจะมารับฟังสิ่งดีๆที่น้องเป็นหนึ่งนำมาฝากกันสักนิดก่อนค่ะ
ช่วงธรรมะพาเพลิน
ช่วงธรรมะพาเพลินวันนี้เป็นหนึ่งขอนำคำสอนอันทรงคุณค่าของหลวงพ่อชาสุภัทโทมาฝากให้ทุกท่านได้พินิจพิจารณากันดังนี้ค่ะ
ของจริง ธรรมของจริงของแท้ที่ทำให้บุคคลเป็นอริยะได้ มิใช่เพียงศึกษาตามตำรา และนึกคิดคาดคะเนเอาเท่านั้น แต่จะต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามนั้นจริงๆ ของจริงจึงจะเป็นของจริงขึ้นมาได้ ได้เสีย ทุกอย่างที่เรามีอยู่ เป็นอยู่นั้น มันเป็นสักแต่ว่าอาศัยเท่านั้น ถ้ารู้ได้เช่นนี้ ท่านว่ารู้เท่าตามสังขาร ที่นี่แม้จะมีอะไรอยู่ ก็เหมือนไม่มี ได้ก็เหมือนเสีย เสียก็เหมือนได้ คนดีอยู่ไหน คนดีอยู่ที่เรานี่แหละ ถ้าเราไม่ดีแล้ว เราจะอยู่ที่ไหนกับใคร มันก็ไม่ดีทั้งนั้น
หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจจะร่วมแบ่งปันสิ่งดีๆกับทางรายการ ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ 313 อาคาร CP Tower ชั้น 26 ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ 10500 หรืออีเมล address ยกวัด7@gmail.com ค่ะ
ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ทีมงานพุทธปัญญาภิรมย์ทุกคนจะรอค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ได้เวลาที่เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ต้องขอลาไปแล้วล่ะค่ะ เราจะกลับมาพบกับทุกท่านใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ